เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าอยู่ดีๆ ราคายาที่เราใจจ่ายกันอยู่เนี่ย มันถูกกำหนดใหม่หมดเลย จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของดีลประวัติศาสตร์เลยนะ ระหว่างรัฐบาล Trump กับบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Pfizer ซึ่งเป็นข้อตกลงที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมยาในอเมริกาไปเลยก็ได้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือฟังดูอาจจะเป็นแค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่เลยนะ เพราะนี่คือสัดส่วนกำไรที่บริษัทยาทำได้ จากที่ไหนรู้ไหมครับ จากสหรัฐอเมริกาแค่ประเทศเดียว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด แค่ประเทศเดียวจริง ๆ และตัวเลขนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ แล้วทำไมล่ะ ทำไมรัฐบาลถึงต้องโดดเข้ามาจัดการเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้คำว่าระบบที่ไม่เป็นธรรมที่เขาพูดพูดกันเนี่ย หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ ลองดูภาพนี้สิครับ มันชัดเจนมากเลยนะ คือแท่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าอเมริกามีประชากรแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ของโลกเท่านั้นเอง แต่อีกแท่งหนึ่งกลับบอกว่ากำไรของบริษัทยาทั่วโลกเนี่ยมาจากอเมริกาถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โห คือมันไม่สมดุลกันแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ภาพเนี้ยมันฟ้องเลยว่าคนอเมริกันเนี่ยกำลังแบกค่าใช้จ่ายเรื่องยาให้คนเกือบทั้งโลกอยู่ และนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดี Trump พูดถึงเรื่องนี้ครับ ซึ่งถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะ ก็คือทางรัฐบาล Trump มองว่า เฮ้ย คนอเมริกันกำลังจ่ายแพง เพื่อไปอุดหนุนให้คนในประเทศอื่นทั่วโลก ได้ใช้ยาในราคาที่ถูกลงนะ แล้วแบบนี้มันไม่แฟร์ ซึ่งนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาบอกว่าไม่ได้แล้ว ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงสักที โอเค พอรู้ปัญหาแล้วใช่ไหมครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน คำถามต่อมาก็คือ แล้วทางออกที่เขาเสนอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาเจาะลึกรายละเอียดของดีลประวัติศาสตร์นี้กันเลยครับ หัวใจสำคัญของดีลนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่หลักการที่ชื่อว่า เอฟ เอฟ เอ็น หรือ Most Favored Nation อ่ะชื่ออาจจะดูทางการไปหน่อยนะ แต่ถ้าให้พูดแบบบ้านๆ เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ต่อไปเนี้ยอเมริกาจะไม่ยอมจ่ายค่ายาแพงกว่าประเทศอื่นอีกแล้ว คือประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ จ่ายในราคาที่ถูกที่สุดเท่าไหร่ อเมริกาก็ต้องได้ราคานั้นเหมือนกัน จบ ง่ายๆ แบบนี้เลย และเพื่อให้มันเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เขาแบ่งข้อตกลงนี้ออกเป็น ห้า เสาหลักเลย คือมันมีตั้งแต่การเปิดช่องทางให้คนเข้าถึงยาโดยตรงผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อ TrumpRx นะครับ แล้วก็มีการการันตีราคาที่ถูกที่สุดสำหรับคนในโครงการ Medicaid ไปจนถึงการดึงโรงงานการลงทุนต่างๆ ให้กลับมาที่อเมริกาด้วย คือเรียกได้ว่าเขาพยายามจะจัดการแบบครบวงจรเลย ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง คำถามคือ แล้วมันลดราคาได้จริง ๆ เยอะแค่ไหน มาดูตัวเลขที่เขาเอามาโชว์ในงานแถลงข่าวกันครับ อย่างยาสำหรับโรคกระดูกพรุนเนี่ยลดไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ลดเยอะมากนะครับ หรืออย่างไมเกรนก็ลดไปครึ่งๆเลย ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลทันทีเลยนะ กระทบเงินในกระเป๋าของผู้ป่วยโดยตรงเลย พอฟังแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว แล้วแบบนี้บริษัทยาอย่าง Pfizer ก็เสียประโยชน์ยับเลยสิ ใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย ซี อี โอ ของ Pfizer กลับออกมาบอกเองเลยว่าดีลนี้เนี่ยคือการพลิกสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรม และผู้ชนะตัวจริงก็คือผู้ป่วยชาวอเมริกัน เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันในส่วนต่อไปครับ โอเคครับ นั่นคือเรื่องราวในมุมของฝั่งรัฐบาล ฝั่งการเมืองเขาว่ามาแบบนั้น แต่ในโลกของความเป็นจริงที่ขับเคลื่อนด้วยเงินเงินทองทองเนี่ย ตลาดหุ้นหรือ Wall Street กลับมี reaction ที่น่าประหลาดใจมากต่อข่าวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านักลงทุนเขาคิดยังไง นี่แหละครับที่น่าทึ่ง บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์คือมันเหลือเชื่อมากนะ ประกาศว่าจะลดราคายาแบบถล่มทลาย แต่แทนที่หุ้นจะร่วง หุ้นของ Pfizer กลับพุ่งขึ้นไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นักลงทุนเขามองเห็นอะไรที่คนทั่วไปไม่เห็นหรือเปล่า คำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในมุมของนักลงทุนเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่โคตรคุ้มเลย คือสิ่งที่ Pfizer ต้องเสียไปนะโอเค คือการลดราคาอาจจะเสียความได้เปรียบคู่แข่งไปบ้างในระยะยาว แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือความแน่นอน ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่ารัฐบาลจะออกกฎอะไรมาคุมราคาอีก หรือจะโดนกำแพงภาษีเมื่อไหร่ ซึ่ง ซี อี โอ ของ Pfizer ก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่า ตอนนี้เรามีความแน่นอนและเสถียรภาพในเรื่องภาษีและการตั้งราคาแล้ว คือสำหรับโลกธุรกิจเนี่ยนะครับ การขจัดความไม่แน่นอนออกไปได้เนี่ย บางทีมันมีค่ามากกว่ากำไรที่ต้องเสียไปจากการลดราคาซะอีก แต่เรื่องนี้มันมีแต่ตัวโตๆซ่อนอยู่ครับ เพราะนักวิเคราะห์การเงินเขาไปดูกันลึกลงไปแล้วก็พบว่าไอ้การลดราคาแบบกระหน่ำที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้สำหรับทุกคนนะครับ มันจำกัดอยู่แค่ในกลุ่มผู้ป่วยโครงการ Medicaid กับคนไม่มีประกันที่ไปซื้อยาผ่านเว็บ TrumpRx เท่านั้นเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการลดราคานี้โดยตรงเลยก็ได้ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพทั้งจากมุมของรัฐบาลแล้วก็มุมของตลาดหุ้นแล้วเนาะ ทีนี้เรามาลองสรุปกันดีกว่าว่าตกลงแล้วดีลนี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลย ข้อตกลงนี้เนี่ยมันมีการลดราคาครั้งใหญ่จริงๆ แต่สำหรับผู้ป่วยแค่บางกลุ่มเท่านั้นนะ สอง คือ Pfizer ก็ยอมกลับมาลงทุนในอเมริกามหาศาลถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ สาม ก็คือในมุมของ Wall Street การได้ความแน่นอนทางนโยบายเนี่ยมันสำคัญกว่าการลดราคาซะอีก และสุดท้ายดีลนี้มันก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาให้บริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมต้องหันมามองตาม มันเหมือนเป็นความพยายามที่จะให้ทุกฝ่าย win-win นั่นแหละครับ
แล้วมันก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า สรุปแล้วดีลนี้ใครคือผู้ชนะตัวจริงกันแน่ ระหว่างผู้ป่วยหรือบริษัทยา คือแม้ว่าข้อตกลงนี้จะดูเหมือนพยายามหาจุดที่ลงตัวสำหรับทั้งสองฝ่ายนะ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ของทั้งคู่มันจะเดินไปในทางเดียวกันได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรอ หรือว่านี่เป็นแค่การพักรบชั่วคราว ก่อนที่สงครามราคายาครั้งใหม่จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง นั่นคือคำถามที่ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ